ท่านประธานที่เคารพครับ ประเทศไทยในวันนี้นะครับเหมือนกบที่ถูกต้มน้ำร้อนนะครับ คือเวลาถูกต้มน้ำร้อนอย่างช้าๆเนี่ยกบถ้าเราโยนลงไปในน้ำเดือดมันจะมันก็จะกระโดดออกมานะครับแต่เวลาเราใส่มันไปในน้ำอุ่นแล้วค่อยๆเร่งไฟเนี่ยมันจะไม่รู้ตัวว่ามันถูกต้มจนกระทั่งสุดท้ายมันก็ตายนะครับเศรษฐกิจไทยในตอนนี้ก็เช่นกันนะครับก็เหมือนกบที่กำลังถูกต้มในน้ำร้อนเพราะว่าเรากำลังเคยชินนะครับกับการที่รู้สึกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ย เติบโตอย่างช้าๆนะครับ จี ดี พี เราเติบโตเพียง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยโต ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคนไทยเริ่มรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นสภาพปกติใหม่ทั้งๆที่มันเป็นสัญญาณวิกฤต เรากำลังเคยชินกับการที่ประเทศเราไม่มีเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่การขาดนวัตกรรมขาดการลงทุนโครงสร้างด้านพื้นฐานขาดอุตสาหกรรมใหม่นโยบายที่ออกมามันมีเพียงแต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับนโยบายการแจกเงินรายวันแก้รายวันไม่ได้เป็นการสร้างอนาคต เรากำลังเคยชินกับรัฐบาลที่ไม่คิดเปลี่ยนแปลงระบบนะครับปล่อยให้โครงสร้างราชการล้าหลังนะครับระบบการศึกษาย่ำอยู่กับที่ เมื่อเรากลับมามองตัวเลขทางเศรษฐกิจปัจจุบันที่ดูเหมือนว่าจะฟื้นนะครับแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันตั้งอยู่บนพื้นฐานที่เปราะบางกระจุกตัวและไร้ทิศทางมากนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างไม่มีการสร้างเทคโนโลยีใหม่และไม่มีการพัฒนาแรงงานให้ทันโลก เรากำลังขับเคลื่อนธุรกิจด้วยเครื่องยนต์เก่า เติมน้ำมันเติมน้ำมันด้วยนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบชั่วคราวและหวังว่าเราจะสามารถผลักดันประเทศเราไปสู่อนาคตได้ ทุกท่านครับที่ผมกล่าวอย่างนี้เพราะว่าเราเปรียบเหมือนเรือที่กำลังค่อยๆที่เครื่องยนต์ค่อยๆดับลงทีละเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ทางการผลิตนะครับเครื่องยนต์ทางการเกษตรเครื่องยนต์ทางการบริโภคอาจจะเหลือเครื่องยนต์ทางด้านภาคท่องเที่ยวที่ยังพอติดอยู่แต่ก็แผ่วเบาลงทุกที ในขณะที่ภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับกำลังก้าวขึ้นเป็นหนึ่งใน powerhouse ทางเศรษฐกิจโลกที่สำคัญเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าอาเซียนเราเองเนี่ยจะเป็นภูมิภาคที่เศรษฐกิจเติบโตสูงที่สุดในโลกนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า โดยทีมวิจัยของธนาคารกรุงศรีคาดว่ากลุ่มอาเซียน ไฟว์ นะครับก็คือประเทศไทยสิงคโปร์อินโดฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซียเนี่ยจะมีอัตราเติบโตเฉลี่ยทั้งกลุ่มอยู่ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ซึ่งนับว่าสูงมากนะครับถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นแต่ในขณะเดียวกันเศรษฐกิจไทยกลับโตรั้งท้ายในภูมิภาคครับและคาดว่าจะโตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอาเซียนอย่างมีนัยสำคัญด้วย ข้อมูลล่าสุดจากสภาพัฒน์นะครับมีการปรับลดการคาดการณ์ จี ดี พี ไทยปีนี้ลดลงเหลือเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการไว้ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเรากำลังเจอแรงเสียดทานทั้งภายในและภายนอกจากอุปสรรคที่มีผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจบ้านเรา ความท้าทายภายนอกที่เรากำลังเจออยู่ในปัจจุบันนะครับท่านประธานครับ อย่างแรกที่เรากำลังเจออยู่ก็คือนโยบายกีดกันทางการค้าของสหรัฐโดยเฉพาะมาตรการภาษีนำเข้าที่ส่งผลให้การส่งออกของไทยเนี่ยเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนมากขึ้นนะครับและถึงตอนปัจจุบันนี้เราก็เพิ่งเริ่มดำเนินการเจรจากับสหรัฐไปเพียงรอบแรกเท่านั้นเอง นอกจากนี้ภาคท่องเที่ยวของเราก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะครับการที่จีนเองก็เจอปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับทำให้นักท่องเที่ยวจากจีนที่เคยเป็นนักท่องเที่ยวหลักที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนลดลงนะฮะนอกจากนี้เหตุการณ์แผ่นดินไหวเอ่ยเหตุการณ์กรณีลักพาตัวนักแสดงชาวจีนเอ่ยก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย ความขัดแย้งระหว่างประเทศในบริบทโลกในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนไปนะครับอย่างสงครามรัสเซียยูเครนความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านจนถึงข้อพิพาทของประเทศไทยเราเองกับประเทศกัมพูชา ก็ส่งผลนะครับต่อราคาพลังงานต่อการลงทุนรวมถึงการค้าเสถียรภาพการค้าในภูมิภาคทั้งสิ้นนะครับ ความท้าทายภายในประเทศเราเองก็มีมากมายครับ เสถียรภาพทางการเมืองในประเทศล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญได้สั่งให้ท่านอดีตนายกแพทองธารนะครับต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จากกรณีคลิปเสียงที่ออกมาทำให้เราก็ยังเป็นกังวลกันว่าเราจะมีทางออกสำหรับปัญหาการเมืองในประเทศไทยหรือไม่นะครับปัญหาเชิงโครงสร้างที่ยังเรื้อรังนะครับอาทิเช่นการแข่งขันทางภาคการผลิตที่ลดลงและการการขาดแรงงานทักษะสูงที่จะทำให้ประเทศเราเข้าไปเข้าไปเป็นผู้เล่นในกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ได้ ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ จี ดี พี ซึ่งเป็นอัตราสูงอันดับต้นๆของเอเชีย ก็ส่งผลต่อการจับจ่ายใช้สอยนะครับส่งผลต่ออำนาจซื้อการบริโภคในประเทศทำให้การบริโภคของเราไม่แข็งแรงนะครับและที่สำคัญการเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างรวดเร็วประเทศไทยเรากำลังจะเข้าสู่ Super Aged Society นะครับภายในปี สองพันสามสิบห้า นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าประชากรของประเทศไทยเราเองหนึ่งในสามนะครับกำลังจะมีอายุมากกว่า หกสิบ ปีภายในปี สองพันสี่สิบ ด้วย สิ่งเหล่านี้คือความท้าทายนะครับที่ประเทศเราต้องเจอและจำเป็นต้องมีแนวทางการแก้ไขโดยเร่งด่วน ซึ่งพอเรามาดูนะครับ ตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่าอัตราเติบโตทาง จี ดี พี ของประเทศเราเนี่ยอยู่ลังท้ายของภูมิภาคในขณะที่ปัญหาหนี้สินครัวเรือนต่อ จี ดี พี เนี่ยก็สูงมากเช่นกันนะครับแต่สิ่งตัวเลขที่สำคัญที่ผมอยากให้ทุกท่านดูเนี่ยก็คือสองช่องสุดท้ายนะครับด้านล่างสุดนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ของประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปซึ่งประเทศเรามีจำนวนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มตัวแล้วตามประเทศพัฒนาแล้วอย่างอย่างสิงคโปร์หรือว่าเกาหลีใต้นะฮะแต่ว่าความแตกต่างก็คือผลิตภาพแรงงานของเราหรือว่า จี ดี พี ต่อชั่วโมงการทำงานที่แรงงานของเราทำได้เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ต่ำมากถ้าจะเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าการที่เรายิ่งเข้าสู่สังคมสูงอายุมากขึ้นนะฮะทำให้จำนวนแรงงานในระบบเราลดน้อยลงเรื่อยๆทางแก้เรามันมีอยู่แค่ไม่กี่ทางเท่านั้นครับอย่างแรกก็คือต้อง เราอาจจะต้องพึ่งพิงแรงงานต่างชาติให้มาทำงานในสิ่งที่แรงงานไทยไม่อยากทำนะครับแต่อย่างที่สองที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราต้องพยายามเพิ่ม จี ดี พี ต่อชั่วโมงการทำงานให้สูงขึ้นคือพูดง่ายๆคือเราไม่สามารถจะหวังพึ่งพิงให้ประเทศเราเติบโตด้วยอุตสาหกรรมค่าแรงต่ำได้อีกต่อไปแล้ว ทางออกของเรามีเพียงอุตสาหกรรมใหม่เครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่จะเข้ามาสร้างงานสร้างรายได้ให้สูงขึ้นในบริบทที่ประเทศเรากำลังมีแรงงานวัยทำงานที่น้อยลงเรื่อยๆครับ ทีนี้พอเราหันกลับมามองการแก้ปัญหาในประเทศอื่นๆนะครับที่ชัดเจนเลยว่าทุกประเทศมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเขาอยากจะเป็นอะไรเขาอยากจะมีบทบาทแบบไหนในเวทีเศรษฐกิจโลก เวียดนามมีเป้าหมายอยากจะเป็นศูนย์กลางการผลิตระดับโลก มีการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมใหม่ในโปรเจกต์ Make Vietnam โฟร์ พอยต์ โอ นะครับมีการผลักดันการลงทุนในพลังงานสะอาดมีการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษทันสมัยและที่สำคัญนะครับมีความพยายามที่จะปรับโครงสร้างราชการไม่ว่าจะเป็นการลดขนาดภาครัฐนะครับลดหน่วยงานที่ซ้ำซ้อนลดจำนวนข้าราชการใช้เทคโนโลยีแทนคนซึ่งเราเองอาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์นะครับในตอนนี้ว่าสำเร็จแค่ไหน แต่ แค่เขามีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็เริ่มกังวลใจแทนประเทศไทยแล้วครับ อีกทั้งประเทศเกาหลีใต้และมาเลเซียก็มีเป้าหมายและแนวทางที่ชัดเจนนะครับในการดันประเทศเศรษฐกิจใหม่ของตัวเองนะครับ แล้วและมันก็เริ่มเห็นผลสำเร็จในการดึงทุนต่างชาติ เข้ามาลงทุนในเศรษฐกิจใหม่อย่างพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับอุตสาหกรรมดิจิทัลแล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้า พวกเขาสามารถดึงการลงทุนเหล่านี้ให้เข้าไปลงทุนในประเทศตัวเองได้สำเร็จนะครับด้วย แพ็กเกจการจูงใจนะฮะการลงทุนที่แพ็กเกจที่น่าจูงใจนะครับมีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมมีแรงงานที่มีทักษะ และก็มีรัฐบาลที่ร่วมสนับสนุนนะฮะพัฒนาทักษะเทคโนโลยีในกลุ่มแรงงานนะครับให้สามารถเชื่อมต่อกับความต้องการของเอกชนได้จริง ในขณะที่ประเทศเหล่านี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับผมต้องหันกลับมาถามว่าประเทศไทยเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือยัง ว่าเราอยากจะเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเราด้วยเศรษฐกิจอะไรในอนาคตนะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยเรายังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนในเชิงยุทธศาสตร์การส่งเสริมการลงทุนในประเทศเรายังที่ผ่านมานะฮะยังเน้นแต่ในเรื่องของปริมาณไม่ได้มองในเชิงคุณภาพนะครับหรือว่า value chain แต่อย่างใด ทีนี้ย้อนกลับมามองที่ประเทศเราครับ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารเคยแถลงต่อสภาว่าต้องการส่งเสริมการลงทุนนะครับส่งเสริมโอกาสในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต แต่เรายังไม่เคยเห็นความชัดเจนในการผลักดันนโยบายเหล่านี้แต่อย่างใด ท่านประธานที่เคารพครับ ประเทศไทยในวันนี้นะครับไม่ได้ขาดแคลนเงินงบประมาณแต่เรากำลังขาดแคลนวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง รัฐบาลใช้เวลาและทรัพยากรอันมีค่ามากมายนะครับไปกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นที่ไม่มีประสิทธิภาพ อย่างเช่นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่เราก็เห็นแล้วว่าไม่สามารถกระตุ้นการบริโภคได้จริงและไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราแต่อย่างใดเลย นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ ที่จะกระจายไปยัง ห้าสิบ หน่วยงานภาครัฐ เพื่อใช้ดำเนินการจ้างงานและโครงการโครงการลงทุนระยะสั้นนะฮะ โดยกระทรวงการคลังก็คาดว่าจะช่วยสร้างงานและผลักดัน จี ดี พี ให้ขยายเติบโตเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมคิดว่านโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเบี้ยหัวแตกแบบนี้นะฮะเป็นมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบปะผุเล็กๆน้อยๆและมันจะไม่มีผลต่อโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะยาวทั้งๆที่ประเทศเราตอนนี้ต้องการลงทุนอย่างจริงจัง ในโครงสร้างพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์นะครับเพื่อยกระดับการแข่งขันของประเทศให้ได้ ผมคิดว่าประเทศเราอยากเห็นรัฐบาลเดินหน้าผลักดันการลงทุนโครงข่ายดิจิทัล เดิน พลังงานสะอาดโครงการโลจิสติกอัจฉริยะนะฮะหรือว่าแม้แต่การพัฒนาแรงงานทักษะสูงอย่างจริงจังเหมือนที่ท่านพยายามจะทำกับโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทและโครงการ Entertainment Complex ที่ผ่านมา ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามและมาเลเซียนะครับมีการเดินหน้าดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมอนาคตอย่างพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า Data Center แต่รัฐบาลไทยเลือกที่จะหว่านเงินแบบไม่มียุทธศาสตร์ ผมขอย้ำนะครับท่านประธานครับ เราไม่ได้แพ้เพราะเราไม่มีทรัพยากรนะครับ แต่เราแพ้เพราะเราไม่มีทิศทาง ประเทศไทยเราไม่ต้องการนโยบายประชาชนประชานิยมแบบชั่วคราวอีกต่อไป แต่เราต้องการการลงทุนที่สร้างความสามารถในการแข่งขันให้ประเทศได้ในระยะยาวครับ เพื่อให้ประเทศไทยเรามีรายได้นะครับประชาชนมีรายได้และประเทศไทยเรามีอนาคต ถึงเวลาแล้วครับที่รัฐบาลจะต้องกลับมาให้ความสำคัญกับการสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่แทนที่มัวแต่จะเติมน้ำมันป่าผุให้เรือลำเก่าและคาดหวังมันจะวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากคำถามผ่านท่านประธานนะครับไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังว่าจากที่รัฐบาลเคยประกาศเจตนารมณ์ในการมุ่งเสริมสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสีเขียวไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเศรษฐกิจสุขภาพแต่ปัจจุบันประชาชนก็ยังไม่เห็นโครงการขับเคลื่อนเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่เหล่านี้อย่างเป็นรูปเป็นร่าง ผมยังอยากจะถามว่าปัจจุบันรัฐบาลยังมีความตั้งใจจะผลักดันเศรษฐกิจแห่งอนาคตเหล่านี้อยู่หรือไม่นะครับและข้อที่สองข้อจำกัดในปัจจุบันที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขาดยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนและต่อเนื่องเพราะเราไม่มี master plan นะครับเราไม่มีหน่วยงานหลักที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับที่จะขับเคลื่อนนำเกมเหมือนหน่วยงานมิด้าของมาเลเซียหรือหน่วยงานโคทราของเกาหลีใต้ นอกจากนี้ปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบราชการเราที่ล่าช้านะครับแล้วก็ซับซ้อนปัญหาการขาดบุคลากรทักษะสูงและการขาดโครงสร้างพื้นฐานการรองรับอุตสาหกรรมใหม่นะฮะที่ทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบในการแข่งขันที่จะดึงการลงทุนนะครับจากต่างชาติเข้ามาท่านมีแนวทางในการแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับขอฝากไว้สองข้อในรอบนี้ครับ
ครับขอบ